วันนี้อยู่กับร้านThomCuckooอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมีนาฬิกากุ๊กกูจากเยอรมัน มานำเสนอ1เรือนครับผม เรือนนี้พิเศษตรงที่เป็นระบบลาน 8 วันนะครับ มีเสียงดนตรีด้วยนะครับ สังเกตว่าจะมี 3 ตุ้มใหญ่นะครับ นี่ใหญ่มากเลยนะครับ เทียบกับขนาดดินสอนะครับ ใหญ่มากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 8DM 16 นะครับ DM ก็คือลาน 8 วันนะครับ มีเสียงดนตรีนะครับผม นี่ตัวเรือนเป็นไม้ทั้งเรือนเลยนะครับ แกะสลักและก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละจุดกันเลยนะครับ เริ่มจากยอดหลังคานะครับ จะเป็นการนี่สแตมป์ลายนะครับ เป็นไม้จริงนะครับ สแตมป์ลายนะครับ ตรงหน้าโจนี่มีการแกะสลักลวดลายนะครับ นี่นะครับ หลังคารุ่นนี้จะเรียบๆนะครับ นี่ รุ่นนี้จุดเด่นก็จะมีนกออกมาร้องนะครับ ตุ๊กตาแดนเซอร์เต้นนะครับ แล้วก็มีรหัสวิทย์น้ำหมุนด้วยนะครับผม นี่ รุ่นนี้นะครับ พิเศษตรงรายละเอียด detail ที่ทำตรงนี้นะครับ เหมือนบ้านกลางป่าเลยนะครับ นี่มีน้องกวางด้วยนะครับหญ้าและหินที่ตกแต่งนี้เป็นของจริงนะครับผม ไม้ดูครับทำเหมือนไม้จริงมากๆนะครับ ดูมีการเป็นตะไคร่ขึ้น มีมอสขึ้นนะครับ ผิวไม้ทำเหมือนท่อนซุงกลางป่าจริงๆเลยนะครับมีเห็ดเล็กๆด้วยเห็ดหรือหินนะครับ เล็กๆด้วยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งบริเวณนี้นะครับ เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นไม้จริงนะครับ คือเป็นไม้จริงตัดมาแปะตัดมาตกแต่งนะครับ หินตรงนี้ก็เป็นหินจริง ๆ นะครับ ผมเนี่ยหินจริง ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ต้นสนก็จำลองมาเป็นต้นสนนะครับ เป็นไม้แกะสลักนะครับ นี่ดูกองหญ้านะครับ คือของจริงเลยนะครับ เนี่ยมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นนี่ ที่ให้น้ำนะครับ เป็นรางใส่น้ำมีกระป๋องน้ำนะครับ หินตรงนี้ก็จะเป็นหินจริง ๆ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะนี่ด้านข้างของเขาจะมีดีเทลทั้งซ้ายและขวานะครับ มาดูด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านซ้ายก็จะมีเป็นมานั่งนะครับ มีหินตกแต่งนะครับนี่หน้าต่างสีเขียวๆนะครับ นี่ มีภาพรวมครับภาพรวม เดี๋ยวเรามาลองเทสระบบกันนะครับว่า จะทำงานยังไงเสียงเป็นยังไงเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะครับ ครับเทสด้วยการหมุน เข็มยาวนะครับ8วันครึ่งชั่วโมงจะร้อง1ครั้งนะครับ เมื่อกี้นกออกมาร้องแล้วเดี๋ยวลองเทสอีกครั้งก็ได้ครับ ทุก1ชั่วโมงก็ จะร้องจำนวนเท่ากับเข็มสั้นนะครับ9ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาลองอีกครั้งนะครับ ทุกครึ่งชั่วโมงนกจะร้อง1ครั้งนะครับแต่ว่าจะไม่มีแดนเซอร์เต้นนะครับดูนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ1ครั้งนะครับ โอเค พอ1ชั่วโมงนะครับ จำนวนนกก็จะร้องตามที่เข็มสั้นชี้นะครับลองนับกันดูนะครับเลข10นะครับ ครบ10ไหมครับ ครับผม ตุ้มเขาก็จะเคลื่อนลงนะครับเคลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนสุดเลยนะครับเคลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเลยนะครับ โซ่เขาจะยาวมากๆเลยนะครับจุดที่แขวนเนี่ยผมแนะนำน่าจะประมาณสัก 1.5 เมตรขึ้นไปนะครับ เนี่ยตัวโซ่ตรงนี้นะครับโซ่ก็จะเป็นทองเหลืองแท้เลยนะครับ นี่นะครับนี่กองอยู่กับพื้นนี่นะครับ นี่นะครับใหม่เอี่ยมนะครับ มือหนึ่งนะครับทางร้านThomCuckooขายนาฬิกาเป็นมือหนึ่งเท่านั้นนะครับผม นี่ใหม่เอี่ยมนะครับ เป็นทองเหลืองแท้นะครับ ตุ้มนี้เขาก็จะเคลื่อนไปจนสุดนะครับ8วัน ก็จะต้องมาดึงอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ดึงก็ประคองลูกตุ้มตรงลูกตุ้มเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงโซ่ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ดึงลงนะครับตุ้มก็จะเลื่อนขึ้นไปนะครับ ทั้ง3อันนะครับ ก็นี่ก็เป็นโซ่ที่เอาไว้ดึงนะครับ โอเคนะครับ ลืมบอกขนาดนะครับขนาดของรุ่นนี้นะครับความสูงอยู่ที่35เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างอยู่ที่33เซนติเมตรนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ รับประกันสินค้า 2 ปีนะครับ ซื้อจากร้านถมกุกูนะครับ รับประกัน 2 ปีดูแลให้ ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ หมายความว่า 2 ปีก็ ไม่มีค่าแรงนะครับ ไม่มีฟรีค่าแรงตลอดไปนะครับ ซื้อจากเราไปแล้วเราก็ดูแลให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับ อะไรเสียหรือแตกหักอะไรสั่งกับเราได้หมดนะครับ เราดูแลตลอดไม่ทอดทิ้งนะครับผม รุ่นนี้นะครับ 8DM 16 นะครับ ราคาอยู่ที่ 35,400 บาทนะครับผม ราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นลาน 8 วันนะครับ แถมจะมีเสียงดนตรีด้วยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดใครชอบนาฬิกากุ๊กกูแบบนี้นะครับ ทั้งระบบควอตซ์หรือระบบลานนะครับ งานเยอรมันแท้ๆมือหนึ่งนะครับ สบายใจเรื่องบริการหลังการขายนะครับ ทักเรามาได้เลยนะครับ thomcuckoo.com นะครับ เข้าไปเลือกแบบได้เลยนะครับผม หรือจะโทรมันก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 090 225 7498 นะครับ ผมเฮียถมเองนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ มีรุ่นใหม่ๆ หรือแบบใหม่ๆ จะมาถ่ายการทำงานให้ดูอีก ครั้งนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ